กราบสวัสดีสายมูที่รักและเคารพทุกท่านนะขอรับมาในช่วงกองบุญวัตถุมงคลของพ่อพราหมณ์เช่นเคย วันนี้มีพระเครื่องดีๆพระเครื่องในตำนานและที่จะเป็นตำนานต่อไปมาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะฮะเผื่อท่านใดที่ยังไม่มีไว้ในครอบครองและก็ต้องการที่จะมีไว้ในครอบครองเพื่อเอาไว้ป้องกันตัวเองบุคคลอันเป็นที่รักในครอบครัวแล้วก็เป็นสิริมงคล นะฮะพระเครื่องรุ่นนี้เนี่ยเป็น พระหางหมากรุ่นหนึ่งนะฮะของพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานแห่งวัดท่าซุง พระหางหมากรุ่นหนึ่งที่ท่านจะเห็นอยู่ณขณะนี้เนี่ยเป็นพระ เจ้าของเดิมท่านไปบูชามาจากหลวงพ่อตอนพุทธาภิเษกเสร็จใหม่ๆ จะที่มหาวิหารแก้วร้อยเม็ด และเจ้าของเดิมท่านก็รับมาจากมือหลวงพ่อตรงๆนะฮะพ่อพราหมณ์เองก็ได้ทราบข่าวก็เลยไปขอท่านบูชามาเพื่อที่จะเอามาทำกองบุญวัตถุมงคล ส่วนหนึ่งก็คือพูดจากหัวใจก็อยากจะให้ FC เพื่อนๆพี่ๆน้องๆอยากจะได้มีพระรุ่นนี้เอาไว้ในครอบครองบ้างนะฮะเอาไว้เป็นกรุสมบัติบ้างเป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้แก่ตนเองและครอบครัวบ้างนะฮะเพราะว่ากันว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ว่ากันว่ารวมทั้งพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านบอกว่าพระหางหมากของท่านเนี่ย นอกจากป้องกันรังสีนิวเคลียร์ได้แล้วเนี่ยต่อไปในภายภาคหน้าตอนที่เกิดสงครามนิวเคลียร์ราคาพระหางหมากของหลวงพ่อท่านเนี่ยราคาจะสูงมากนะ หลวงพ่อท่านบอกว่าพระหางหมากของท่านหนึ่งองค์สามารถที่จะสร้างมหาอุโบสถสำเร็จได้หนึ่งหลังนะฮะ โดยเหตุนี้ก็เลยลูกหลานหลวงพ่อนะฮะ ต้องการที่จะมีไว้ในครอบครอง นะฮะคือช่วงนี้เวลานี้ก็อาจจะพอที่จะเสาะแสวงหาได้ นะท่านใดที่สนใจก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามพ่อพราหมณ์ได้นะฮะ พระหางหมากที่ท่านเห็นอยู่ณขณะนี้เป็นพระหางหมากที่ ไม่เคยผ่านการใช้งานเลยนะฮะหมายถึงว่าท่านเจ้าของพระเดิมเนี่ยท่านไปบูชามาจากหลวงพ่อตอนพุทธาภิเษกเสร็จใหม่ๆ นะท่านก็เก็บเอาไว้อย่างนั้นนะฮะ33 ปีใส่ลังใหญ่ๆเอาไว้นะเวลาท่านจะ ต้องการที่จะออกมาให้ญาติโยมหรือว่าพุทธบริษัทลูกหลานหลวงพ่อผู้ที่เคารพนับถือศรัทธาเนี่ยได้บูชาท่านก็แกะลังแล้วก็แกะถุงร้อยองค์แล้วก็เอามาใส่ถุงซิปแล้วก็ใส่ในกล่อง แบบนี้เพื่อรักษาองค์พระไว้เพื่อง่ายต่อการจัดส่งนะฮะ พระหางหมากรุ่นหนึ่งเนี่ยพุทธาภิเษกเมื่อวันที่ 24 เดือนสิงหาคมปีพ.ศ. 2533 ที่มหาวิหารแก้วร้อยเม็ด พระหางหมากรุ่นหนึ่งเนี่ยสร้างมาจากคำหมากและหางหมากของพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยาน ซึ่งพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อนี่ท่านได้เก็บหางหมากเสกหางหมากคำหมากนี่ตลอดระยะเวลา 3 เดือนตลอดพรรษา เสกหางหมากคำหมากเสร็จแล้วก็เอามาตากไว้แห้งก็เก็บตากไว้แห้งก็เก็บนะ พอครบ3เดือนตลอดพรรษาออกพรรษาสมเด็จพ่อองค์ปัจจุบันนะฮะ ท่านก็เลยมีพระพุทธบัญชาให้แก่ พ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานนำหางหมากมาสร้างเป็นพระ หางหมากนำหางหมากคำหมากมาสร้างเป็นพระหางหมาก แล้วก็นำคำข้าวไปสร้างเป็นพระคำข้าวจึงเป็นที่มาที่ไปของพระคำข้าวและพระหางหมากก็สร้างรุ่นๆกันฮะ ไล่เลี่ยกันเลยฮะไล่เลี่ยกันเลยนะครับ ดังนั้น พระองค์นี้เป็นพระหางหมากมีความพิเศษก็คือเป็นครั้งแรกในตำนานที่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้กล่าวว่าพระหางหมากของท่านเนี่ยสามารถป้องกันรังสีนิวเคลียร์ได้ที่พ่อพราหมณ์นิมนต์มาก็เนื่องจากว่ามีสาเหตุหลายประการ ส่วนหนึ่งก็อยากให้ FC ได้มีไว้ในบูชามีไว้ในครอบครองเพื่อป้องกันตัวเองป้องกันภัยสงครามป้องกันโรคระบาดนะฮะเป็นมหาอุดคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัยเป็นมหาลาภเป็นสิริมงคลแก่บุคคลในครอบครัวนะและก็บุคคลอันเป็นที่รักนะเพราะว่าชีวิตของเรามีมูลค่ามากมายมหาศาลนะฮะพระหางหมากณปัจจุบันนี้ราคาขยับสูงขึ้นจากเดิมมาก แต่ก็ณเวลานี้ยังสามารถที่จะพอจับต้องได้ นะถ้าท่านใดพี่ๆน้องๆอยากที่จะจับต้องครอบครองพระหางหมากก็ต้องณเวลานี้นะฮะตอนนี้นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดสงครามนิวเคลียร์เกิดขึ้นแล้วเนี่ยราคาเนี่ยอาจจะเป็นที่จับต้องไม่ได้ เพราะว่าราคาอาจจะพุ่งสูงขึ้นมากนะฮะที่เป็นเหตุเช่นนั้นก็เพราะว่าผู้ที่ท่านมีเนี่ย ท่านจะห่วงไงฮะคนที่ท่านมีท่านก็ไม่อยากจะออกให้บูชาอย่างเงี้ยฮะ มันก็เลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ราคาจะสูงเพราะว่าทุกคนก็จะวิ่งแสวงหากันนะฮะ ดังนั้นช่วงจังหวะเวลานี้ก็ จะเป็นช่วงเวลาที่เราสามารถที่จะหาได้นะฮะ ด้านหน้าก็จะเป็นหลวงพ่อโสธรจริงๆแล้วไม่ใช่องค์หลวงพ่อโสธรจริงๆนะฮะเป็นสมเด็จมหาลาภพระยืน30ศอกแต่สมเด็จพ่อท่านมีพระพุทธบัญชาให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อจับท่านมาย่อเป็นองค์นั่งและใช้ปางหลวงพ่อโสธรด้านซ้ายขวาก็จะเป็นอุณาโลมนะฮะด้านล่างใต้ถังจะเป็นวัดท่าซุงด้านหลังก็จะเป็นรูปของพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานนั่งในพัดยศนะฮะพระหางหมากชุดนี้รุ่นนี้และทุกๆรุ่นทุกๆชุดที่พ่อพราหมณ์นิมนต์มา พ่อพราหมณ์นิมนต์มาเฉพาะ พระหางหมากที่ ท่านเจ้าของเดิมนะฮะอาเฮียท่านเจ้าของเดิมเนี่ยนะฮะ ท่านไปบูชามาจากหลวงพ่อตรงๆรับจากมือหลวงพ่อตรงๆเมื่อตอนพุทธาภิเษกเสร็จใหม่ๆเมื่อปี33ที่มหาวิหารแก้วร้อยเม็ด รับมาจากมือหลวงพ่อหลวงพ่อยังเสกยังเป่ายังอำนวยอวยพรให้อีกครั้งหนึ่งเลยนะฮะดังนั้นพระแท้ 1,000,000%นะฮะแล้วก็ไม่เคยผ่านการใช้งานอย่างแน่นอนคือไม่เคยผ่านการมีเจ้าของนะฮะจากมือของท่านเจ้าของเดิมยังไงพ่อพราหมณ์ก็บูชามาอย่างนั้น นะครับถ้าท่านใดสนใจอยากจะมีไว้ในครอบครองแอดไลน์มาสอบถามพ่อพราหมณ์ได้นะฮะที่ ID Line ภาษาอังกฤษตัวเขียนเล็ก MEAD เมธ8847นะฮะ พระหางหมากรุ่น1นะฮะติดต่อมาได้ที่ ID Line MEAD 8847ภาษาอังกฤษตัวเขียนเล็กเมธ8847นะครับผมสวัสดีครับ